สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะ ฝนกำลังตกโปรยปราย วันนี้ก้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งจะพากันเข้าไปในเมืองนะคะ
Oh, สวัสดีครับ Pepsi. Now I driving car. Somewhere.
<laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่ามื้อนี้มาดามคือได้มีเวลาเข้าในเมืองบ่ไปทำงานตี มื้อนี้ข่อยลาหยุดหนึ่งวันนะคะ จะเข้าในเมืองไปทำธุระนะคะทุกคน เดี๋ยวธุระอิหยังจะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะ
We,
คะ
we go to the Red Cross.
อ่า แต่ก่อนอื่นนะเข้าในเมืองมื้อนี้ว่าจะไป อันดับแรกก็จะไปอ่า Röda Korset <laughs> อ่า
Red Cross in English is Red Cross for everything.
Red อ่า Red Red Cross in English.
No, even in Thai,
In Thai I don't know.
it's a Red Cross.
กาชาด
Det är samma.
นะยอกาชาดนะคะ ประเทศไทยเขาก็เอิ้นกาชาดนะคะ ที่มีเครื่องหมายบวกสีแดงนะคะ อ่า ร้านค้านี่ก็จะเป็นร้านค้ามือสองนะคะ อ่า ที่เขานะขายแล้วก็รายได้ก็จะเอาไปสมทบ อ่า ให้มูลนิธินะคะทุกคนเพื่อที่จะเอาไปบริจาคให้ อ่า เด็กยากจนทั่วโลกนะคะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวมึงจะพาทุกคนไปเบิ่งนะคะว่า อ่า เขาจะเปิดหรือเปล่า เพราะว่าไปยามใดเขาก็บ่เปิดนะคะทุกคน <laughs> ลืมบอกทุกคนว่ามื้อนี้ใส่ชุดเขียวคือเก่านะคะ ซักแล้วนะคะบ่แม่นว่าบ่ซัก ตั้งแต่ซื้อมาใส่สามเทื่อนะคะ แต่ครั้งที่แล้วน่ะใส่เข้าป่าแต่ก็ซักเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกรินนะคะ ก็อากาศก็จะเย็นๆแน่
House.
But they don't we don't have Place.
What they gonna do? What they gonna do? I don't understand. Here we're sitting in an empty galleria. No people, no food.
มื้อนี้เขามานั่งอยู่ในห้างนะคะทุกคน แต่ว่าคนบ่หลายดอกค่ะ
Mm.
เนื่องจากว่าฝนตกข้างนอกนะคะ
Yeah.
อืม Regnar ute.
Yeah.
Det var för varför inte så mycket folk.
I, I think so. They go to Maxi. Alla.
Ja.
Hansa City. But they nobody, they don't have money now. They got money number eighteen.
Nineteen.
eighteen and nine.
อ่า
eighteen, they start eighteen. And then uh, number twenty, they have a barnbidrag.
อ่าอืมอืม
Börjar. Everything is bidrag.
อืม
Mm. Then you have husbidrag. <laughs> Maybe better have like put she have. Uh. <laughs> Det regnar åt alla håll.
อ่า
<laughs> Vi ser Frank, Frank Sinatra säger "Singing in the rain."
อันนี้
Bank. And say they must have the number for BankID. Förstår du?
ไปค่ะทุกคนบาดนี้เรากลับบ้าน วันนี้ก็จะมีเรื่องเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ <laughs> กลับถึงบ้านก่อนค่ะ
Because of that is good if you not say anything to.
Nej, I don't say anything.
Crazy.
ฝนตกเบิดมื้อเลยค่ะทุกคน
Varför? Jag förstår inte.
Nej, we don't behöver inte.
Ty, vad, vad, nej, jag betalar tjugotusen för vad?
อืม
See. Oj, det är very wet now. Samma våran ved.
อ๋อ ดอกไม้สีเหลืองส
See, hål.
วยๆค่ะ
Måste fixa hål. Okej, bättre hacka.
มาฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน ฝนหยุดตกพอดี
You think we can grilla now?
<laughs>
Inte så många geting, eller? I don't see anyone.
I don't see anyone no.
Maybe they move. Because I put tomato here.
ทุกคนเบิงดอกอันบานสี่ทิศนะคะ อันทิศที่สี่น่ะก็บานแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็หันหน้าไปทางนี้ โกวีละฮัน นี่
Ja, den är maybe move också.
เมื่อนี้ไปในเมืองได้อันนี้ค่ะทุกคนได้พานนะคะ พานนี่ก็จะเอามาอ่าอ่าใส่ผลไม้หรือใส่อหย่างก็ได้นะคะทุกคน ราคาก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าโครนนะคะ เป็นเงินบาทเฮาก็สองร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็ถาดอันนี้ยี่สิบ ยี่สิบโครนนะคะทุกคน เป็นเงินบาทเฮาก็หกสิบกว่าบาทนะคะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะ แนวใดอยู่ที่อ่าเรือโคเซตที่บ่ได้ถ่ายก็เพราะว่ามีคนหลายนะคะพ่อใหญ่ก็เลยห้ามบ่ให้อ่าถ่ายรูปนะคะ ก็เลยบ่ได้มีคลิปออกมาให้ทุกคนเห็นนะคะ <laughs> แต่ว่าก็ได้ของมานะคะทุกคนได้ซื้ออ่าแล้วว่าจะซื้ออ่าช้อนส้อมนะรู้สึกว่าเขาน่ะเหมาหมดนะคะทุกคนไปบ่ทันถามเพิ่นน่ะเพิ่นว่าอาทิตย์ที่แล้วเองนะคะที่เขาขายไปช้อนส้อมนะเป็นเป็นเงินนะคะแต่ว่าอันช้อนสแตนเลสธรรมดาก็มีนะคะแต่ว่าข้อยอยากได้ช้อนเป็นเงินนะคะทุกคนข้อยก็เลยบ่ซื้อก็เลยซื้อถึงแต่อันนี้มาสองอย่าง <laughs> นี่แหละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ข้อยก็จะนึ่งข้าวนะคะแล้วก็จะก้อยเห็ดนะคะเมื่อวานนี้อ่าตอนค่ำๆข้อยก็มาอ่าลวกเห็ดต้มเห็ดนะคะแล้วก็มาจำจ้ำแจ่วกินนะคะทุกคนที่บ่ได้ถ่ายคลิปก็เพราะว่าคือมันดึกแล้วนะคะก็เลยบ่ถ่ายคลิปอ่ากินอ่าแจ่วเห็ดให้ทุกคนเบิ่ง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้น่ะก็จะเฮ็ดอ่าก้อยเห็ดให้ทุกคนอ่าเบิ่งนะคะมากินก้อยเห็ดนำกันนะคะ เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนค่ะ อันนี้คือเห็ดที่ข้อยต้มไว้ลวกไว้เมื่อคืนนี้นะคะข้อยก็จะเอามาอ่าอุ่นเอามาลวกอีกครั้งหนึ่งก่อนจะก้อยนะคะลวกอีกก่อนนะคะ เก็บผักสะระแหน่ไปใส่ก้อยนะคะสะระแหน่งามๆค่ะทุกคน ใส่หอมนะคะ หอมข้าวคั่วขนาดเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดน้ำพริก ลวกแล้วก็ทำน้ำพริกจ้ำนะคะ ก็ใส่ข้าวคั่วในน้ำพริกนะคะ ก็แซ่บ แต่เมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดเผ็ดโพด อันนี้นะก็จะบ่เผ็ดปานใด ผักหน่อยบ่ผักหอมใส่อีกบ่ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะทุกคน อืม สุดยอดแล้วค่ะ อันนี้ก็แซ่บแล้ว แซ่บสองโป๊ะ มาค่ะวันเนี้ย เรามากินกับข้าวเหนียวกันนะคะ มาค่ะบาดนี้ทุกคน แซ่บแซ่บข่อยซิมแล้วค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ กินกับข้าวเหนียวนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเราขึ้นไปพักผ่อนนะคะเรากินบ่เป็นแบบนี้ <laughs> เมื่อเช้านี้ข่อยกะ อ่าผัดเนย อ่าผักเอ่อเห็ดมันปูนั่นแหละค่ะ ให้เรากินกับไข่ดาว ดูค่ะคำใหญ่ๆเลย อืม มีปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนก็เฮ็ดตอนใหญ่โพด แต่ว่าก็แซ่บยำกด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 อืมอืมอืมกินคำใหญ่กันนานยำแหลกค่ะทุกคน เหลือนิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะก็จะเก็บไว้ให้กินแมลง <laughs> ตอนนี้ก็แลงแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วค่ะค่ะกินข้าวเหนียวกับก้อยเห็ดเผิ่งหวานอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งสู้ชีวิตนะคะ ค่ะอ่าข้อยก็จะเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ที่ข้อยขึ้นหัวข้อว่ามีข่าวดีกับข่าวบ่ดีในมื้อเดียวกันนะคะทุกคนค่ะข่าวดีก็คืออ่ามื้อนี้นะข้อยก็ลาหยุดงานนะคะ เพื่อที่จะไปธนาคารกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เนื่องจากว่าอ่าข้อยเคยเว้าให้ทุกคนฟังตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังนี้นะคะว่าอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาต้องการที่จะอ่าเฮ็ดสัญญาซื้อขายแล้วก็ยกบ้านหลังนี้เป็นชื่อข้อยนะคะอ่าเปลี่ยนแปลงสัญญานะคะว่าให้เป็นชื่อข้อยอ่าตามจริงแล้วเลานัดธนาคารน่ะหลายครั้งมากนะคะแต่แต่ว่าข้อยน่ะก็บ่มีเงินที่จะไปอ่าจ่ายค่าหมายถึงว่าถ้าเฮ็ดสัญญาจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าจะเป็นการทำสัญญาเริ่มต้นนะคะก็เป็นค่าประกันบ้านหรือค่าอื่นๆค่าอ่าเขาจะมีการเสียเปอร์เซ็นต์อิหยังนำจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละแล้วมื้อนี้ก็เลยก็ข้อยก็เลยตัดสินใจไปนะคะอ่าที่เลานัดนี่เลานัดมาได้เดือนกว่าแล้วนะคะอ่านัดเอาเป็นมื้อนี้นะคะข้อยก็เลยอ่าไปเพื่อที่จะไปทำสัญญาซื้อขายกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะอ่าแล้วที่นี่อ่าพอไปแล้วนะคะก็เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะก็อ่าก็เลยได้มาสัมภาษณ์นะคะเอ่อการสัมภาษณ์ก็ได้มาคุยนะคะแล้วก็เว้าเหตุผลให้เพิ่นฟังจริงๆแล้วก็ได้คุยเหตุผลในทางโทรศัพท์แล้วล่ะค่ะแต่ว่ารายละเอียดนะยังบ่ทันได้คุยกันนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วที่นี่พอได้ไปคุยรายละเอียดแล้วก็เพิ่นก็คิดอันนั้นอันนี้ค่าใช้จ่ายอันนั้นอันนี้ก็ถามหาถามเรื่องเงินเดือนว่าเงินเดือนเท่าใดจั่งซี้นะคะทุกคนแล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของพ่อใหญ่ฝรั่งว่าเงินเงินบำนาญรายได้เท่าใดจั่งซั้นซี้นะคะนั่นแหละแล้วที่นี่พอเพิ่นคำนวณออกแล้วอ่าก็เลยเฮ็ดให้ข้อยนะต้องเสียเสียใจแล้วก็เสียดายนะคะอ่าเพราะว่าเงินเดือนน่ะบ่ถึงเกณฑ์นะคะทุกคนจะต้องมีเงินเดือนอ่าขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน รวมภาษีนะคะนั่นแหละแล้วเงินเดือนข้อยพัดยังบ่ถึง สามหมื่น ซ้ำค่ะทุกคนนั่นล่ะค่ะข้อยก็เลยอ่าเสียใจแน่แล้วก็เสียดายนะคะทุกคนอ่าก็บ่ได้ถึงกับว่าเสียใจหลายนะคะเพียงแต่ว่าความตั้งใจของพ่อใหญ่ฝรั่งเลาน่ะอ่าบ่อยากให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกเต้าเลาถ้าบ่มีเลาเอ่ออยู่กับข้อยแล้วจั่งซี้นะคะเลาก็เลยอยากที่จะอ่าเปลี่ยนสัญญามาให้ข้อยเป็นคนอ่าเป็นชื่อข้อยคนเดียวก็เพราะว่าข้อยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่าค่าอ่าค่าบ้านก็โดยตรงแล้วก็ค่าอย่างอื่นๆอีกที่ข้อยเคยเว้าทุกคนฟังนั่นล่ะค่ะอ่าแล้วเลาก็รู้สึกว่า อ่ามันบ่เป็นธรรมสำหรับข้อยอ่าถ้าข้อยน่ะอ่าบ่ได้รับอิหยังจากเลานะคะถ้าบ่มีเลาแล้วจั่งซี้นะคะเลาก็เลยอยากที่จะไปเฮ็ดตรงนี้ แต่พอไปเฮ็ดแล้วก็บ่สามารถเฮ็ดได้ก็เนื่องจากว่าเงินเดือนของข้อยยังบ่ถึงเกณฑ์นะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็เลยเฮ็ดให้ข้อยต้องผิดหวังนะคะทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็บอกว่าเลาจะทำพินัยกรรมนะคะทำพินัยกรรมไว้ แต่ว่าก็ก็รอเบิ่งไปนะคะทุกคนว่าจะเป็นจั่งใดแต่ข้อยก็บอกเลาว่าข้อยบ่ได้ซีเรียสว่าข้อยจะได้บ้านหลังนี้หรือเปล่า เพียงแต่ว่าที่ข้อยไปก็เพราะว่าอ่าเมื่อข้อยเป็นคนจ่ายเงินอ่าค่าบ้านทุกเดือนแล้วอ่าภาษีภาษีคืนน่ะค่ะอ่าควรจะเป็นของข้อยจั่งซี้นะคะทุกคน หมายถึงว่าถ้าเราเสียภาษีอ่าบ่ว่าจะเป็นค่าอิหยังเงินเสียภาษีไปเราก็จะได้เงินภาษีคืนน่ะค่ะ เงินดอกเบี้ยที่เสียทุกเดือนไปนะอ่าเขาก็จะคืนเป็นภาษีให้ทุกปีจั่งซี้นะคะแต่ในกรณีที่ข้อยส่งบ้านให้พ่อใหญ่ฝรั่งอ่ามันบ่เป็นชื่อข้อยแล้วภาษีก็จะเป็นของพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะที่เขาอ่าคืนให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเลาบ่ได้รับเงินภาษีคืนก็เนื่องจากว่าเลามีหนี้สินนะคะเงินภาษีทุกปีที่เลาได้รับเขาก็หักเอาของเลาหมดนะคะนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าเป็นหยังข้อยจั่งค่อยอ่าอยากไปอ่าอ่ากับพ่อใหญ่ฝรั่งอยากไปเปลี่ยนเป็นชื่อข้อยนะคะเพราะว่าแต่ละปีน่ะภาษีก็อยู่ที่ประมาณคำนวณเบิ่งแล้วก็ได้คืนเยอะเหมือนกันนะคะก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะสมมติว่าอ่าจ่ายไปแสนหนึ่งก็จะได้คืนอ่า สามหมื่นห้าพัน จั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละแล้วในที่สุดก็ผิดหวังนะคะ <laughs> ก็บ่ได้อ่าดังที่ตั้งใจไว้นะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะก็ถือว่าก็ให้ธนาคารน่ะหักเงินภาษีอ่าที่ส่วนส่วนคืนไปจากพ่อใหญ่ฝรั่งก็ปกติตามปกตินั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะก็คือเลยมาบอกทุกคนฟังว่าอ่ามีข่าวดีแล้วก็ข่าวอ่าเสียใจเสียดายในมื้อเดียวกันนะคะ <laughs> ค่ะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาเว้าให้ทุกคนฟังว่าลาหยุดงานเพื่อที่จะไปธนาคารนะคะแล้วในที่สุดก็บ่ได้สมดังตั้งใจปรารถนานะคะ <laughs> ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย